ก็ทุกคนก็ดู มันเป็นบรรยากาศที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แล้วก็รู้สึกเสียใจจริง ๆ กับเรื่องนี้ครับ
เราได้ติดตามข่าวตลอดใช่ไหมคะ
ติดตามตลอดครับ
นิกช็อกไหมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช็อกครับพี่ ช็อกมาก ๆ
รู้สึกยังไงที่คุณแม่อายัดศพของพี่แตงโมไว้เพื่อจะชันสูตรต่อไป
อืม จริง ๆ ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ มันเหมือนเรื่องทุกอย่างมันต้อง คือหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าแบบว่ามันอาจจะไม่ ไม่ปกติ อะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ เอ่อ แสดงความแน่ชัดขึ้นมาครับผม
ในเรื่องของคดีความ นิกได้ติดตามข่าวเนอะ
ติดตามครับ
เออนิกมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมในส่วนตัวเองของนิกเองเนี่ย
จริง ๆ ผมก็สงสัยเหมือนทุก ๆ คนแหละครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ เหตุการณ์ก็มันแปลกครับผม เพราะว่ามัน มันดูไม่ปกติแน่นอนอะไร
อืม
ที่เกิดขึ้นเรา เอ่อ เชื่อไหมว่าพี่โมแบบนั่งฉี่แล้ว แล้วเกิดอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่า เอ่อ ถ้านั่งฉี่ ถ้าถามตัวผมอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้
อืม
แต่ถ้าถามตัวผมก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าเป็น เพราะว่า
อืม
เอ่อ มีผู้ชายบนเรือ อันนี้คือถ้าเกิดความคิดส่วนตัวของเรานะครับ
อืม
แต่ว่าจริงไม่จริงอันนี้เราก็ไม่กล้าฟันธงอยู่แล้วครับ
อืมกับกับแตงโมเองปกติแล้วเขามีนิสัยลักษณะแบบนี้ไหมนิกที่แบบเออจะอะไรง่ายๆอะไรแบบเนี้ย
ก็จริง ๆ ก็เป็นคนง่าย ๆ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้ก็น่าจะง่ายไป
อืม อืม
ครับผม เพราะว่ามีผู้ชายอยู่ด้วย
ถ้าพี่โมฟังอยู่อยากจะบอกอะไรพี่
อืม อยู่
อยากบอกอะไร
โมไหม?
อ๋อ อยากบอกก็อยากจะให้เขาหลับให้สบายครับ ครั้งนี้เขาก็จะได้แบบพักผ่อนจริง ๆ สักที เพราะว่าชีวิตของเขาตั้งแต่เขาทำงานมา เขาก็ทำเพื่อคนอื่นตลอด ทำเพื่อครอบครัวตลอดครับผม ก็อยากจะให้เขาหลับให้สบายไปอยู่กับพระเจ้านะครับ เป็นนางฟ้านางสวรรค์
อืม
ครับ